จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาเก็บดอกติ้วจ้า เบิ่งบักตาลจ้าพี่น้อง เบิ่งบักตาล พาพี่น้องเบิ่ง เก็บผักติ้วเนาะจ้าพี่น้อง เก็บดอกติ้ว ฮะ ปาดผักขี้เหล็กต้นนี่ ปาดผักขี้เหล็กต้นนี่แดงครึ่งๆ ย่อย นี่ผักขี้เหล็กต้นนี่ เก็บผักขี้เหล็กแม่นำจ้าพี่น้อง ผักขี้เหล็กงามงาม พู้นน่ะ ผักขี้เหล็กกำลังงาม ผักติ้ว มาเก็บผักติ้วไปซุปไปแกงใส่ปลาข่อ ปลานิล เอาสิต่อยถึงบ่
เอาออกงานไหนเจ๊ มันสิโลนบ่
ดอกติ้วจ้า
ฮะ
ฮะ
เห็นสิโลนบ่ เห็นสิบ่
มินเอา
เอาตรงนี้บ่
แม่น นั่นเด้
ไปเก็บ ไปเป็นผู้เอาแล้วเพิ่นไป
กะปิจะมาเก็บบ่ กะปิจะมาเก็บผักติ้ว ดอกผักติ้วกำลังงามจ้ะพี่น้อง เอาไปซุป เก็บผักติ้วไปซุป
เอาแต่หม่องดอกบ่
แม่น เอาซุมเป็นดอกมัน
เอา มาได้เฮา
ปาด
โอ้
ดอก
เอาหม่องสิบ่
แม่น
เอาใบมัน
ผักติ้วไปซุปจ้าพี่น้อง เห็นหยังหั่นนี่ เห็นหยังหั่นนี่
โอ้
มันเห็นหมาเพิ่น หมาซุมนั่นหดหมด
เอา เอา
ดอกซากุระบ้านนาเฮาจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งผักติ้ว ผักติ้วไปซุป กะปิไปเล่นน้ำอีกตินี่ แล่นไปอีกแล้ว
ตะกี้ปลาย่างปลาเปียกอะ
กะปิอาบน้ำบ่กะปิ
มันจะหมากันเนี่ย
บ่ติงคือจั่งหมากขนุนนี่ อาบน้ำแล้วอย่าไปเล่นตมด้าบัดนี้ด้า กะปิ มักเล่นน้ำเล่นตม เบิ่งฮอดคอเขา กะปิอาบน้ำ กะปิอาบน้ำ หนาวบ่ กะปิหนาวบ่
หน้าบ่ได้ซื้อเนาะ หาจับเอาบ่ได้ มองได้หาจับเอาซื้อนะ เคยซื้อเพราะว่า ไปขายก็ได้หน่อย น้องเขาบ่ขาย เบี้ยก็มีแต่ว่าพอเขาที่การพุ่มอยู่ช่วงจับออก ว่างกัน ก็ที่ปัญหามันก็มีที่ตาม
อาบน้ำตากแดด แล้วก็มานอนเล่นอยู่นี่คือเก่าละจ้ะ หม่องนอนหม่องเล่นของเพิ่นกะปิอะ ลงไปท่งก็เล่นว่าซั่นจ้ะพี่น้อง ผู้อ้ายเพิ่นก็นอนตากแดดอยู่พุ้น พาลงไปท่งไปเก็บผักติ้วจ้ะพี่น้อง เก็บผักติ้วแล้วก็ขึ้นมาไปเล่นตม เล่นตมแล้วก็มา ขึ้นมาก็มาอาบน้ำให้ มักหลายเล่นตม อาบน้ำให้ก็ค่อยเซาเหม็นเล่นตม แล้วเบิ่งผู้อ้ายเพิ่นก็นอนเล่นอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง ได้ผักติ้วมาไว้แต่ซุป มาไว้แต่แกงใส่ปลาเนาะจ้ะพี่น้อง นะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาแหน่เด้อจ้า เอาคลิปหน้ามีหยังดีๆใหม่ๆจะเอามาให้เบิ่งอีกเด้อจ้า ฝากติดตามไว้เด้อจ้า สวัสดีจ้า